ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไป
เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 16 จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย โยเอลบทที่ 2 ข้อ 11 พระยาเวห์เปล่งพระสุรเสียงต่อหน้ากองทัพของพระองค์ กองทัพของพระองค์ใหญ่โตยิ่งนัก ผู้ที่ทำตามคำบัญชาของพระองค์มีจำนวนมหาศาล เพราะว่าวันแห่งพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่และน่ากลัวอย่างยิ่ง ใครเล่าจะทนอยู่ได้ อิสยาห์บทที่ 2 ข้อ 2 ถึงข้อ 3 ในวาระสุดท้ายจะเป็นดังนี้ คือภูเขาแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์จะถูกสถาปนาขึ้นเป็นที่สูงสุดของภูเขาทั้งหลาย และจะถูกยกขึ้นให้อยู่เหนือบรรดาเนินเขา ประชาชาติทั้งหมดจะหลั่งไหลเข้ามาหา และชนชาติจำนวนมากจะมาและกล่าวว่า มาเถิด ให้เราขึ้นไปยังภูเขาของพระยาเวห์ ไปยังพระนิเวศของพระเจ้าของยาโคบ แล้วพระองค์จะทรงสอนวิถีของพระองค์แก่เรา เพื่อเราจะเดินในมรรคาของพระองค์ เพราะว่าธรรมบัญญัติของพระองค์มาจากสิโยน และพระวจนะของพระองค์จะออกมาจากเยรูซาเล็ม
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อที่บอกว่าการดำเนินชีวิตยุคสุดท้ายนะคะ เพราะว่ายุคสุดท้ายก็เป็นยุคที่เรากำลัง ดำเนินชีวิตอยู่ ซึ่งก็จะมีเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ดีและดีเกิดขึ้น แต่ข่าวดีในพระธรรมอิสยาห์บทที่2ข้อ2ข้อ3บอกกับเราว่าภูเขาที่มั่นคงและภูเขาที่มีคนมากมายต้องการแล้วก็ได้รับพระพรก็คือภูเขาของพระเจ้า เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าภูเขาของพระเจ้าจะมั่นคงได้อย่างไรนะฮะหมายถึงคริสตจักร แต่พระเจ้าเรายิ่งใหญ่เราก็ต้องเชื่อเอา เพราะว่าดูในสถานการณ์ทุกวันนี้มีแต่เรื่องที่มันร้ายๆ ภูเขาของพระเจ้าก็อยู่ในโลกใบนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยข่าวร้าย ข่าวด่วน วิกฤตสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ขอให้เราเนี่ยเชื่อพระคำยืนยันคำเผยพระวจนะคำพยากรณ์ของพระคำของพระเจ้าที่พูดกับเราผ่านอิสยาห์พระเจ้าพูดถึงอนาคตเราก็อย่าลืมนะคะว่าอิสยาห์เนี่ยพยากรณ์เรื่องการบังเกิดของพระเยซูคริสต์จะมีเด็กผู้หนึ่งมาบังเกิด ก็เกิดแล้วและ พูดถึงการที่พระเยซูมาตายบนไม้กางเขนรอยเฆี่ยนรอยแผลได้หอบโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ของลูกของพระเจ้าไปที่กางเขนไปที่พระวรกายของพระองค์อันนี้ก็คือสิ่งที่พระเยซูได้มาเป็นแบบนั้นจริงๆและพระองค์ก็เป็นขึ้นมาจากความตายมันเป็นเรื่องที่เราต้องยอมจำนนต่อพระวจนะต่อถ้อยคำของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับโลกใบนี้เกี่ยวข้องกับกาลเวลาหรือยุคต่างๆถ้าพระคำของพระเจ้าได้แจ้งหรือได้บอกเราและเราได้อ่านและศึกษา และเราก็รับเอาพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงเมื่อเราอ่านพระคำก็จะทำให้เรามีความเชื่อและเราก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในสิ่งที่พระเจ้าตรัสแน่นอน ก็ขอให้แต่ละท่านน่ะที่เราจะสนใจพระวจนะสนใจความจริง มากกว่าสายตาที่เรามองเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้น มันก็อาจจะเป็นภาพลวงตาเราก็ได้ แต่จริงๆแล้วพระวจนะคำของพระเจ้าจะต้องสำเร็จ พระคำของพระเจ้าจะเป็นแรงบันดาลใจ ถ้าเราอ่าน ถ้าเราไม่อ่านก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นแรงบันดาลใจเรา ก็มีหลายเรื่องซะเหลือเกิน ปัญหาเอ่ย ความเครียดเอ่ย เศรษฐกิจเอ่ย สงครามเอ่ย ตอนนี้หลายคนก็จดจ่อเรื่องที่เกิดขึ้นกับอิสราเอล ที่ผ่านมาเราก็จดจ่อเรื่องที่เกิดขึ้นที่ยูเครน รัสเซีย ข่าวเนี่ยนะคะ โอ้ แทบจะทุกช่องนะคะ แจ้งข่าวร้าย วันนี้ช่องทีมข่าวดีก็จะแจ้งข่าวดี <laughs> พระเยซูยังรักเรา แล้วก็พระองค์ทรงเป็นห่วงใยเรา แล้วก็ขอให้เราทำใจดีๆไว้ แม้ว่าจะเกิดขึ้น ทั้งมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา คริสตจักรเรา ส่วนตัวเรา ก็ขอให้เรานั้นยึดพระวจนะ ยึดถ้อยคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะเป็นธงชัยชนะ พระองค์เป็นเยโฮวาห์นิสสีนะ พระองค์จะเป็นผู้ประทานชัยชนะให้กับเรานั่นเอง ขอให้เราที่จะยึดพระวจนะคำของพระเจ้า เราจะไม่จดจ่อที่ปัญหา เราจะไม่จดจ่อเรื่องราวข่าวร้าย จนเราลืมข่าวดี จนเราลืมไปว่าพระเจ้ามีข่าวดีให้กับเรา บางคนบริโภคข่าวร้ายหรือประสบการณ์ร้ายๆ จนไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้จนฆ่าตัวตาย นี่คือวิญญาณลักฆ่า วิญญาณความตายในยุคสุดท้ายด้วย เราก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยการที่เรายึดพระวจนะ ยึดถ้อยคำของพระเจ้า แล้วก็มีจุดมุ่งหมายก็คือดำเนินชีวิต ทำตามพระคำของพระเจ้า ตามนิมิตหมายของพระเจ้า ที่พระองค์ประทานให้กับคริสตจักร ให้กับโลกใบนี้ ให้กับมนุษย์ทุกคน ให้เราสัตย์ซื่อกับพระเจ้า ให้เรามีความเชื่อ พระเจ้ารักเรา จะทำให้เรามีกำลัง พระวจนะคำของพระเจ้าจะรักษาชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้าจะรักษาบรรยากาศ พระเจ้าจะเปลี่ยนบรรยากาศร้ายกลายเป็นดี ท่ามกลางวิกฤต เราจะมีสันติสุขนะ พระคำของพระเจ้าจะส่องสว่างในจิตใจจิตวิญญาณของเราตลอดเวลา ถ้าเราเปิดประตูนี้ เปิดประตูใจให้กับพระเจ้า เปิดประตูวิญญาณของเราให้กับพระคำให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เราใช้เวลากับพระเจ้า ถ้าเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ พระคำของพระเจ้าจะเป็นจริงในชีวิตของท่าน แต่ถ้าเราเปิดใจให้แต่กับปัญหาให้กับแต่นะคะเรื่องร้ายๆ ไม่เปิดธรรมดา เราก็ยังไปใช้ชีวิตแบบนั้น ก็สุดโต่งแน่นอน เราต้องรู้คุณค่าของชีวิตและเวลา ชีวิตเวลามันมีค่ามากกว่าเงิน อย่ากังวลเรื่องเงินมากจนเราเนี่ยนะคะ ต้องเครียด ขอหาเคาะไปเรื่อยๆ ถึงเวลาพระเจ้าก็เลี้ยงดูเรา พระเจ้าเลี้ยงดูนกน้อยใหญ่ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เงินจะมา เราจะหาเงินได้ แต่ถ้าเราตายเงินก็จะไม่ได้นะ ชีวิตก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องรักษาชีวิตของเราให้ดี แล้วก็เวลาที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยยังมีคุณภาพ เอเมน เวลาหรืออายุที่ดีที่สุดก็คือในช่วงอายุ 50 ปีกำลังดี เป็นวัยที่เกิดผลมาก วัยที่มีคุณภาพของชีวิตนะ เพราะเราผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็เราที่รู้จักกับพระเจ้าเราก็ต้องเตรียมชีวิตของเราที่จะเข้าไปในบรรยากาศที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอายุมากแล้วเราต้องคิดถึงพระเจ้านะคะ อย่ามัวแต่คิดว่าอนาคตในโลกนี้เราจะเป็นยังไง เราจะทำอะไร เราจะมีชีวิตปนเปื้อตัวเองในเรื่องเนื้อหนัง พระเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าเราจะรวยไม่ได้ เราจะหาเงินไม่ได้ ได้ แต่ว่าเราต้องคิดอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือการที่เรามีชีวิตที่จะพบกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องคิดถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณด้วย เราจะไม่เพียงคิดถึงแต่เรื่องว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ถ้าตราบใดที่พระเจ้ายังให้เรามีชีวิตอยู่ ยังไงเราก็ไปต่อได้ ในเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 16 ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องจงฉวยโอกาส ก็คือการที่เรารู้จักวันเวลา เราต้องซื้อเวลาของเราด้วยสติปัญญา เราจะไม่สุดโต่ง ขอให้เรารักษาชีวิต และก็เวลาของเราที่พระเจ้าให้กับเรามันแพงมาก ใช้เวลาอย่างไรที่จะทำให้รู้ว่าเวลานั้นมีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์ เพราะมันสำคัญ บางคนก็ใช้เวลาการเป็นวัยรุ่นไม่ถูกต้อง ปล่อยให้ความบาปแล้วก็คำสาปแช่งเข้ามา ทำให้เราเกิดความทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าอุบัติเหตุอุบัติภัย เข้ามาทำลายชีวิตของเรา พระเจ้าให้เวลาที่ดี พระเจ้าให้สติปัญญาที่ดี พระเจ้าให้สุขภาพที่ดี เราจำเป็นจะต้องรักษานะคะ ก็อยากจะบอกว่าอะไรที่พระเจ้าให้ พระเจ้าไม่เอาคืน เมื่อพระเจ้าไถ่เราก็ไถ่จริงๆ ให้ชีวิตจริงๆ พระเจ้าบอกรักเราก็รักจริงๆ เมื่อพระเจ้าให้ของประทานกับเรา พระองค์ก็ให้เราจริงๆ ขอให้เรารักษาไว้ ขอให้เราที่จะเห็นคุณค่านะคะ โรคภัยไข้เจ็บในพระเจ้าไม่มี พระเจ้าไม่มีสิ่งที่ไม่ดีให้กับเรา เอเมน เพราะฉะนั้นเราจึงขับมันไง เราจึงรักษาโรคไง เราจึงปฏิเสธไงคะ อย่าไปบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บมาจากพระเจ้าไม่มี ถ้าไม่งั้นพระเจ้าจะบอกให้เรารักษาเหรอ พระเจ้ามาทำพระราชกิจมาไถ่บาป และพระเจ้าก็บอกว่ามารักษาโรค เราต้องปฏิเสธโรคภัยไข้เจ็บถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา เราต้องเชื่อพระคำของพระเจ้า เราต้องขนาบขับไล่ออกไป ทั้งไปหาหมอ ทั้งอธิษฐาน ทั้งใช้มิติฝ่ายวิญญาณ ทั้งพึ่งพาพระเจ้า ถ้าพระเจ้านะคะทำการอัศจรรย์ก็ยิ่งยอดเยี่ยม ขอให้เราที่จะเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณ อย่าไปบอกว่าพระเจ้าให้เราเจ็บป่วย พระเจ้าให้เราเจออุบัติเหตุ พระเจ้าให้เราแย่ไม่มี มันเป็นการเขาเรียกว่าเราอยู่ในสนามรบ โลกใบนี้เป็นสนามรบระหว่างมารซาตานแล้วก็กับอาณาจักรแห่งความสว่างก็คือของพระเจ้า อาณาจักรความมืดและความสว่าง เพราะฉะนั้นเรามีศัตรูก็คือมาร เราต้องรักษาชีวิตของเรา แม้ว่าเราไม่ทำบาปมันก็โจมตีค่ะพี่น้อง เราอย่าคิดว่าเราอยู่เฉยๆ เราไม่ได้ไปทำบาป เราไม่ได้ทำอะไร ทำไมเหตุการณ์สิ่งนี้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเรา เราต้องเข้าใจนะคะ เรามีสงครามฝ่ายวิญญาณก็คือศัตรู เราต้องอธิษฐาน ทำไมพระเจ้าสอนให้เราที่จะสนใจพระวจนะ สนใจสิทธิอำนาจ สนใจในเรื่องการอธิษฐาน ในเรื่องการใช้ความเชื่อ ในเรื่องการดำเนินชีวิตอยู่ในเส้นทางของพระเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า แม้แต่ความตายของคริสเตียนเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นการตายที่ยังเป็นเรื่องพระพร เพราะว่าเป็นเรื่องแค่ย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง ก็คือไปอยู่สวรรค์ดีกว่าเดิม เหมือนท่านอัครทูตเปาโลว่าการตายก็ได้กำไร แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาตาย ก็ขอพระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่ แม้เราเผชิญโรคภัยไข้เจ็บ เผชิญอะไรก็แล้วแต่ ถ้ายังไม่ถึงเวลาตาย เราต้องขอชีวิตกับพระเจ้านะคะ เราต้องต่อสู้กับบาป เราต้องต่อสู้กับมารที่โจมตีเรา เราต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ บอกแล้วไงว่าสิ่งแย่ๆไม่ได้มาจากพระเจ้า เราต้องต่อสู้ต่อต้าน เราต้องยับยั้ง เราต้องรู้นะสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับลูกของพระเจ้า รู้จักพระเจ้าแล้วก็มั่นใจในพระเจ้า เชื่อและวางใจในพระเจ้า ยึดพระคำเป็นหลักนะ แล้วก็พระเจ้าให้เรามีคำอธิษฐานที่มีฤทธิ์เดช พระเจ้าให้คำอธิษฐานของเราต่อต้านมารได้ ต่อต้านกับโรคภัยไข้เจ็บ ต่อต้านกับสิ่งร้ายๆ เมื่อเราเจอเหตุด่วนเหตุการณ์ร้าย เราจึงไม่นิ่งดูดาย เราจึงต้องลุกขึ้นจัดการโดยการอธิษฐานโดยการพึ่งพาพระเจ้า ยิ่งแต่อดีตในบรรพบุรุษของเรามีคำสาปอะไรเราต้องตรวจสอบ มีมะเร็งไหม มีอุบัติเหตุไหม มีการตายก่อนเวลาไหม เราตรวจสอบแล้วเราต้องยึดพระคำ และเราก็ต้องให้พระเจ้าเนี่ยเป็นที่พึ่งของเรา เราเอาชีวิตของเรามาฝังความเชื่อของเราอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์อยู่ในพระเจ้า พระเจ้าจะเปลี่ยน DNA ให้กับเรา พระเจ้าจะเปลี่ยนคำสาปแช่งให้กับเรา พระเจ้าจะให้เรา DNA ใหม่ ก็คือ DNA ของพระเจ้า เราต้องมารับเอาด้วยความเชื่อ เราต้องรู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า นี่ไง ทำไมพระเจ้าให้เราเป็นลูก ถ้าเป็นลูกของพ่อแม่เรามันจะอยู่ในคำสาปอยู่ ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะสามารถที่จะตัดคำสาปแช่งได้ เราต้องเชื่อ มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อเชื่ออะไรเชื่อพระคำ พระคำเป็นพระสัญญาพระคำเป็นมรดกไม่ใช่เรื่องเล่น เราต้องต่อสู้กับโรคที่มาจากบรรพบุรุษเราต้องต่อสู้กับคำสาปแช่งของบรรพบุรุษของเราและคำสาปแช่งที่ไร้เหตุผลหรือว่าไร้ที่เกาะมันไม่มีที่เกาะมันก็มาหาเกาะเรา เราจึงต้องดำเนินชีวิตอยู่ในพระคำของพระเจ้าเพื่อสิ่งที่คำสาปแช่งในโลกใบนี้จะไม่มาเกาะเราจะไม่มาติดเราอันนี้มันเกี่ยวข้องกับการกระทำของเราที่เราไม่ได้ใส่ใจไม่สนใจพระวจนะเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังเราดำเนินชีวิตตามโลก นะคะวิญญาณพวกนี้มันก็ไม่มีที่เกาะมันหาอยู่แล้วผีมารซาตานวิญญาณอุบัติเหตุวิญญาณโรคภัยไข้เจ็บวิญญาณชั่วถ้าเราไปทำบาปถ้าเราไปเสพติดถ้าเราไปล่วงประเวณีถ้าเราทำสิ่งที่ลามกสกปรกวิญญาณพวกนี้มันก็ตามหาไล่ล่าอย่าว่าแต่คำสาปในบรรพบุรุษเลยนะคะ คริสเตียนมีศัตรูคนในโลกนี้มีศัตรูแต่เขาไม่รู้แต่คริสเตียนรู้ มีมารศัตรูของเราไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นมารศัตรูของเราไม่ใช่ศาสนานั้นศาสนานี้ไม่ใช่ ประเทศนั้นประเทศนี้ มันมีแค่สองอาณาจักรอย่าคิดมากขอให้เราเนี่ยนะคะรู้ตัวตนแล้วก็รู้จักกับพระเจ้ารู้จักพระวจนะ พระเจ้าเปิดเผยข้อล้ำลึกเรื่องนี้ให้กับเราว่าเรามีศัตรูก็คือมารเราต้องจัดการกับมารเราต้องอธิษฐานเราต้องต่อต้านยับยั้งมารคริสเตียนจึงไม่ดำเนินชีวิตแบบโลกเพราะว่ามันจะเล่นงานเราคริสเตียนไม่ใช่การเคร่งศาสนาคริสเตียนอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่ของโลกแต่เป็นของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะกำจัดข่าวชั่วร้ายสิ่งร้ายๆที่อยู่ในโลกนี้ได้โดยพระคุณความรักของพระเจ้าโดยการที่เราพึ่งพาพระเจ้า ไม่ใช่เรามั่นใจในตัวเอง เราต้องมั่นใจในพระเจ้านะคะ เมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าความมั่นใจในตัวเองก็ต้องออกไปการพึ่งพาเนื้อหนังของตัวเองเราต้องถ่อมใจเราต้องรู้ว่าเราต้องพึ่งพระคุณของพระเจ้าเมื่อเราพึ่งพระคุณของพระเจ้าพึ่งพระเจ้าเนี่ยนะคะ เรากำลังถ่อมใจ แล้วพระคุณของพระเจ้านั่นแหละ จะทำให้เราชนะมารชนะบาป บางคนมั่นใจตัวเอง จนไม่รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยรักเราจนไม่รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยให้อะไรเราบ้างจนไม่สำนึกถึงพระคุณของพระเจ้า คิดแต่ว่าตัวเองมั่นใจแบบนี้จะทำแบบนี้ อย่ารู้สึกเย่อหยิ่งยโสด้อยค่าคนคิดกับตัวเองไม่ดีก็เป็นคนเย่อหยิ่งนะ <laughs> คือเราดูถูกตัวเองว่าเราด้อยค่าเราก็เลยดำเนินชีวิตแบบด้อยค่า เราเป็นลูกของพระเจ้าอย่าลืมนะคะ เลขของมนุษย์คือเลข6แล้วก็เลขของมารเนี่ยมันก็อยู่6 6 6มันยังเป็นของมารอยู่เพราะว่ามันไปตรงกับเลขของมารมนุษย์ต้องย้ายโดยการที่เรามาเป็นของพระเจ้า เพื่อเราจะไม่เป็นมนุษย์นิยม มนุษย์นิยมก็คือจะมีแนวความคิดแบบนี้ก็คือเขาไม่ใช่เรื่องนรกเขาไม่ใช่เรื่องสวรรค์คำว่ามนุษย์ของโลกนี้มนุษย์นิยมเขาจะเฉลิมฉลองความเป็นมนุษย์ตามความมั่นใจของเขาเขาเรียกว่ายุคบาเบล ยุคทำบาปอะไรก็สารพัดเปลี่ยนเพศเปลี่ยนอะไรไม่พอใจกับชีวิตที่พระเจ้าให้พระเจ้าสร้างมาแบบไหนเราก็ต้องยอมรับให้ได้เพราะมันเป็นความจริง เราอย่าไปดำเนินชีวิตเหมือนยุคบาเบลเหมือนยุคโสโดมโกโมรานะคะมันจะวุ่นวาย เรากำลังย้ายตัวเองออกจากพระเจ้าเข้าไปสู่นรกอย่าลืมนะคะมารนี่โหดร้ายเราไปดูการฆ่าของฮามาสกับอิสราเอลเขาถ่ายภาพมาคลิปมาเนี่ยอันนี้โหดร้ายมากแต่มารมันร้ายกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังคนที่มั่นใจตัวเอง รู้จักพระเจ้าเราต้องมั่นใจในพระเจ้าเราต้องอาศัยพระคุณของพระเจ้าเราต้องถ่อมใจยำเกรงพระเจ้า เราอย่าไปมั่นใจในอารมณ์ความคิดของเรา ว่าเราไม่พึ่งพาพระเจ้าก็ได้เราเป็นมนุษย์นิยมเราจะทำอะไรก็มันเป็นเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของคุณ <laughs> อย่าลืมนะพระคุณของพระเจ้าจะทำให้ความเย่อหยิ่งของเราออกไป จะทำให้ความโง่เขลาของเราออกไปเพราะว่าพระคุณจะทำให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตที่ไปกับพระเจ้าได้บอกแล้วไงว่าคนเย่อหยิ่งพระเจ้าไม่อยู่ด้วยคนเย่อหยิ่งคนมั่นใจตัวเองและไม่ถ่อมใจไม่มีใจกตัญญูไม่สำนึกว่าพระเจ้ามาช่วยมาไถ่ไม่สำนึกตัวว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ใช้ชีวิตของตัวเอง แบบนะคะเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองความเป็นมนุษย์มนุษย์นิยมในยุคสุดท้ายก็จะเห็นเยอะ และมารซาตานก็คอยตะครุบอยู่ เพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้านะคะที่เรารู้จักกับพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เรายังมีภูเขาของพระเจ้าเราต้องเห็นคุณค่าภูเขาของพระเจ้าก็คือคริสตจักรกลุ่มชนของพระเจ้าเราไม่ได้มารวมตัวกันนะคะ เรามาเพื่อที่จะเป็นภาชนะให้พระเจ้าเสริมสร้างเราพระเจ้าเตรียมชีวิตของเราผ่านของประทานต่างๆในคริสตจักรและเราจะกลายเป็นกองทัพของพระเจ้า และที่สำคัญก็คือพระเจ้าอยู่กับเราและพระเจ้าจะช่วยเราและพระเจ้าจะให้ภูเขาของพระเจ้ามั่นคงแล้วก็สามารถชนะมารได้เราต้องใส่ใจสนใจภูเขาของพระเจ้าเราจะไม่ดูถูกดูแคลนสิ่งที่พระเจ้าให้ พระเยซูเป็นพระเจ้า เราอย่าไป หลงไหลโลกใบนี้จนเราลืมพระเจ้าจนเราใช้ชีวิตสุดโต่งของเรา เราคิดว่าเรามีเสรีภาพอาดัมก็มีเสรีภาพในการเลือก แต่เขาไม่ได้เลือกตามพระประสงค์ของพระเจ้าก็เลยกลายเป็นมนุษย์นิยมเสพติดการทำตามเนื้อหนังเสพติดการทำตามใจตัวเองเสพติดกระทั่งยาเสพติดเสพติดในการที่จะดำเนินชีวิตแบบโลก เลือกไม่ได้ เพราะถูกผูกมัดไงคะ นี้เราต้องขอพระเจ้าช่วยเราสำหรับการที่เราเป็นลูกของพระเจ้า มันไม่ใช่เปลี่ยนศาสนานะคะ แต่มันเป็นการดำเนินชีวิตที่เป็นจริง พระคำของพระเจ้าเป็นจริง ยุคสุดท้ายมีจริงไหมล่ะ พระเจ้าบอกว่ายุคสุดท้ายจะมีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายจะมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้น มันก็เป็นตามนั้น ไม่ว่าเราจะเสพติดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราอาศัยพระคุณความรักของพระเจ้าเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้า เราต้องพึ่งพาพระเจ้า เราต้องอธิษฐาน เราต้องสามัคคีธรรมกับพระเจ้า เราต้องเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าให้ได้ เนื้อหนังของเรามันเป็นศัตรูต่อฝ่ายวิญญาณอยู่แล้ว บางคนก็เสพติดการสงสารตัวเอง ทำให้ตัวเองด้อยค่า เรียกร้องความสนใจ เลยกลายเป็นคนน่าสงสารตลอด แทนที่เราจะลุกขึ้น ใช้เวลาที่พระเจ้าให้รีบเติบโต รีบเข้มแข็ง รีบที่จะลุกขึ้นเป็นกองทัพของพระเจ้า เราจะต้องอยู่ในกองทัพของพระเจ้า คริสตจักรไม่เพียงแต่เป็นโรงพยาบาลหรือว่าเป็นเนอร์เซอรี่ มีแต่เด็กออแอออแอ มันจะไปช่วยใครได้ มีแต่คนป่วยแล้วเราจะไปช่วยใครได้ล่ะ นะคะ เราต้องลุกขึ้นเติบโต แล้วก็พึ่งพาพระเจ้าให้เป็น ต่อสู้กับมารให้เป็น ในลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 19 นี่เนี่ยเราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้อำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย เราจะอยู่ในเสรีภาพแห่งพระคำแห่งพระวิญญาณ นี่แหละเขาเรียกว่าเสรีภาพจริงๆ เสรีภาพที่ไม่จริงก็คือดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง ตามโลก ตามกิเลสตัณหา ตามยถา โลกพาทำอะไรทำหมด พาทำบาปทำหมด ไม่สนใจแม้กระทั่งวันเวลาของพระเจ้า ไม่สนใจมาโบสถ์ ไม่สนใจที่จะได้รับการสร้างฝ่ายวิญญาณ ไม่สนใจว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า มารมันไม่ได้รักมนุษย์นะ จะบอกให้ มันอยากฆ่าเรา จะใช้เวลาผิดๆ บางคนขอเตือนวัยรุ่น วัยรุ่นบอกว่า โอ้ อีกเยอะ เดี๋ยวเราสนุกกับโลกก่อน เราไม่ตายง่ายหรอก ทุกวันนี้นะวัยรุ่นตายเยอะ เพราะว่าดำเนินชีวิตประมาทเลินเล่อ คิดว่าเรามีกำลังเรามั่นใจในตัวเอง อย่าลืมนะคะ วัยรุ่นนี่แหละ ตายดี เพราะว่าอะไร มารซาตานสนใจคนที่ดำเนินชีวิตประมาท มนุษย์นิยม เห็นไหมที่งานดนตรีเนี่ย ส่วนมากก็เป็นวัยประมาณนั้นแหละ ยุวชน เยาวชน หนุ่มสาว สนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ โอ้ เต้นกันเมามันกัน ที่เราดูภาพนะฮะ เขาไม่รู้หรอกว่าวันตายของเขาวันไหน รู้แต่วันเกิด เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราอย่าประมาท การที่เราไม่ไปประมาทก็คือการที่เราสนใจการมาโบสถ์ สนใจในการเฝ้าเดี่ยว สนใจในการดำเนินชีวิตตามพระวจนะ เชื่อฟังพระเจ้าสนใจสิ่งที่พระเจ้าตรัส มารต้องการทำลายสมองของวัยรุ่นสมองของมนุษย์ใช้ยาเสพติดใช้บุหรี่ใช้สิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามาเมามันเดี๋ยวก็กัญชาเดี๋ยวก็ยาบ้า เดี๋ยวก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำลายสมองนี่มีเยอะมาก แล้วก็มันก็ไปปลุกระดมให้วัยรุ่นเนี่ยไปใส่ใจสนใจ พระเจ้ารักเรา ทำไมเราต้องไปทำกับตัวเองแบบนั้น พระเจ้าเนี่ยมาสิ้นพระชนแทนเราทำไมเราจะไม่รู้คุณค่าของพระเจ้าเลยว่าพระเจ้าเนี่ยมาตายแทนเรามาทุกข์ทรมานเพื่อที่จะมาทำลายบาปให้กับเราคำสาปให้กับเราทำไมเราจะต้องเลือกใช้ชีวิตใช้เวลาแบบนั้น เราต้องหยุดบาปแล้วก็ไม่มีข้ออ้างว่าเราทำไม่ได้ทำได้ถ้าเราพึ่งพระเจ้า เราสามารถที่จะต่อต้านความชั่วร้ายเพราะว่าพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราเหยียบงูร้ายแมงป่อง มีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูให้เราใส่ใจปลุกวิญญาณของเราสนใจสิทธิอำนาจในพระวจนะความเชื่อของเราเราต้องรีบเติบโตเข้มแข็งเพื่อเราจะไม่เป็นคนที่อ่อนแออเนจอนาถมัวแต่สงสารตัวเองแล้วก็ให้มารซาตานไล่ล่าจะไม่ไล่ล่าได้ยังไงเพราะเราไปสนใจแต่บาป สนใจแต่เรื่องกิเลสตัณหาสนใจแต่เรื่องที่จะทำบาปเรื่อยไปไม่ยอมหยุดไม่ยอมหย่อนแล้วก็มาโทษว่าพระเจ้าไม่ช่วย เราต้องหยุดเราต้องเลือกเองด้วยเราต้องตัดสินใจว่าเราจะใช้เวลาที่เรามีอยู่เนี่ย เพื่ออะไร เพื่อใครบางคนบอกว่าโอ้เคร่ง อย่าไปสนใจเลยตอนนี้เราใช้เวลาของเราให้สุดโต่ง <laughs> บางคนก็ทำงานจนสุดโต่ง ไม่คิดถึงวันเวลาของพระเจ้า ไม่คิดด้วยซ้ำไปว่ามนุษย์นี่มีอายุเขาคิดเป็นวันเฉลี่ยมาได้ก็ 20,000 กว่าวัน มันสั้น จะบอกให้แม้ว่ามีเงินเยอะก็ตายเหมือนกัน แต่การที่เราตายไปแล้วเนี่ยเราต้องพบกับพระเจ้าเราต้องรับผิดชอบ คนจนก็ตาย คนรวยก็ตายเราต้องคิดถึงวันตายด้วย เราต้องคิดถึงว่าเราจะไปพบใครไปเจอใครเพราะนั้นเราจะได้ไปสวรรค์เราก็ต้องเชื่อมต่อกับสวรรค์เราต้องสนใจอาณาจักรของพระเจ้าไม่ใช่อยู่ในโลกนี้สนใจแต่อาณาจักรแห่งความมืดและก็โลกใบนี้ของโลกนี่ก็คือมารซาตานมันกำลังปกครองอยู่เราต้องเข้าใจในหนังสือ1ยอห์นบทที่5ข้อที่19เราต้องรู้นะคะโลกใบนี้อยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายเพราะว่าอาดัมเนี่ยขายสิทธิ์ มารก็เลยมาครอบครองแทนมนุษย์ก็อยู่ใต้อำนาจมาร มนุษย์ที่ไม่อยู่ใต้อำนาจมารก็คือมนุษย์ที่สนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณสนใจพระเจ้าสนใจพระคำของพระเจ้าการดำเนินชีวิตที่มีพระเจ้าเป็นหลัก เป็นมาตรฐานใช้พระวจนะไม่ใช่คิดเองเออเอง ฉันอยากทำแบบนี้ฉันมีความมั่นใจแบบนี้ใครอย่ามายุ่งพระเจ้าก็อย่ามายุ่งผู้รับใช้ก็อย่ามายุ่งหัวหน้าเซลล์ก็อย่ามายุ่งพ่อแม่ก็อย่ามายุ่ง เรียกว่าคริสเตียนตัวหรือตนไม่ใช่คริสเตียนองค์เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง มีแต่สิ่งด้อยค่ามีแต่ความด้อยค่าก็คือการสงสารตัวเองการเย่อหยิ่งการดำเนินชีวิตแบบเนื้อหนังสิ่งที่พระเจ้าเกลียดทั้งนั้นเลยตายโสลิ้นมุสาและอะไรอีกมากมาย6สิ่ง7สิ่งที่พระเจ้าสะอิดสะเอียนนั่นแหละ เราต้องมาดำเนินชีวิตในเส้นทางของพระเจ้าเราต้องรู้ว่าวันเวลาในยุคของเราเป็นเวลานาทีทองสำหรับคริสเตียนที่พระเจ้าบอกข่าวดีว่าใกล้พระเยซูจะเสด็จมาแต่สำหรับคนที่ยังไม่เชื่อเขาก็อยู่แบบ ไม่รู้ชะตาชีวิตแต่คริสเตียนรู้แล้วว่าชะตาชีวิตของเราจะไปไหน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเราที่เราจะใส่ใจสนใจการเติบโตเข้มแข็งในฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะไปต่อและเราก็จะมีชัยชนะโดยพระคุณความรักของพระเจ้าไม่ใช่ความดีของเราแต่การพึ่งพาพระเจ้าและถ่อมใจเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าให้เราดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังไม่ใช่ระแวงแล้วก็ขอให้เราที่จะใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างมีคุณค่าและก็มีความหมายเราจะไม่เอาชีวิตของเราไปทำบาปไปทำชั่วหลงละเลงเป็นมนุษย์นิยมแต่เราจะเป็นมนุษย์ฝ่ายวิญญาณแต่เราจะเป็นคนสนใจใส่ใจในพระราชกิจของพระเจ้าในโอพระองค์เจ้าค่ะสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำกิจในโลกใบนี้ ยุคสุดท้ายเป็นยุคที่พระเจ้าจะเสด็จมารับคริสตจักรและก่อนที่พระองค์จะมารับพระองค์จะมีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายเราต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังขอพระเจ้าอวยพรเราที่เราจะเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณในเรื่องความจริงที่พระเจ้าเปิดเผยสำแดงผ่านคริสตจักรผ่านพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นคำพยากรณ์ของโลก เป็นโอพระองค์เจ้าค่ะสิ่งที่เป็นความจริงยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลกใบนี้เราจึงขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิทธิอำนาจการได้เป็นบุตรกันได้มารู้จักกับพระเจ้าเราอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ ขอให้เราใช้ชีวิตอย่างถูกต้องดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายแต่ละวิแต่ละวันขอให้เราที่จะดำเนินชีวิตโดยมีพระเจ้าพึ่งพาอาศัยพระเจ้าโดยพระคุณความรักเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าอวยพรค่ะ